ตัวสิไอ้แดงเอ้ย
ไม่เอาอะเฮียผมไม่อยากรีตัวเว้ยมันเสียศักดิ์ศรีอุ้ยเออแต่ศักดิ์ศรีกินไม่ได้อะรีดีกว่ากูกลัวตกว่ะ
ได้ ห้าสิบ
หาเจอดี หาเจอดีหาเจอดีโอ้ยรถเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ย ไอ้ชิ้นนี้แม่งอ้าแตก แม่งจะ โอ้เจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิ ฮะหิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะได้ทุกคนตีนออกมาดิวะไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อนคอมร้อนค่าไฟแพงแต่อยากปล่อยจอหรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้นหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรีเพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรีตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมายให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปีเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคนวันนี้ NamDaeng ก็อยู่กับแมปแบบเดิมอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนชื่นชอบในแบบพี่ทำคลิปนะครับก็ให้พี่ลงทุกๆวันแล้วก็กดไลค์กันเยอะมากๆเลยครับสำหรับตัวพี่นะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ support พี่หรือว่าสนับสนุนพี่นะครับก็สามารถติชมพี่ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะแต่ก็อย่าแรงนะครับทุกคนก็นั่นแหละเออติชมพี่ได้หรืออยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะพี่ว่าพี่จะทำอ่าคลิป เอ็ม พี ห้า ทั้งคลิปนะทุกคนพอพี่เลื่อนไปเจอคอมเมนต์นี้ครับพี่ครับเอา เอ็ม พี ห้า หน่อยทั้งคลิปเดี๋ยวพี่ทำให้เลยนะครับก็ขอบคุณน้องคนนี้มากนะครับก็บางทีพี่ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนี่แหละเอาแบบคอนเทนต์จากน้องๆในอ่าในคอมเมนต์นี่แหละแล้วก็เอามาทำคลิปนะครับทุกคนถ้าสมมติถ้ามีเสียง Siri เข้ามาในคลิปนะครับก็ขออภัยด้วยทุกคนมันคือ Siri ของ TikTok นะอันนี้พี่บอกไว้ก่อนนะทุกคนป่าเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับอย่างแรกนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคนที่หาร้านไอเทมเสริมนะครับหรือว่ามันนี่อยู่นะครับพี่แนะนำร้านนี้เลยหรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้ไปไปดูคลิปกัน พี่คิดว่านะทุกคนแบบเราอ่ากดตังค์ไปด้วยครับคนดูรถจะพังอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห ไม่งั้นเราแย่เลยนะเราซวยเลยนะทุกคนถ้าใครแบบมามายัดแบบรถเราตึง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 รถเราก็ระเบิดเลยนะทุกคนอันนี้พี่บอกไว้ก่อนนะอันนี้คือพี่เล่นเซิร์ฟพัทนั่นเองครับทุกคนเซิร์ฟพัทเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอโปรเท่าไหร่นะส่วนน้อยมากก็เจอโปรนะบางทีก็ไม่เจอเลยนะทุกคนแล้วแต่จังหวะนะมันมาได้ไงวะโปรโปรมันกล้าเล่นเซิร์ฟพัทได้ไงวะคนดูพี่ก็งงอาสงสัยเหมือนกันนะแต่พี่คิดว่ามันน่าจะไม่มีสูตรดอกมั้งนอกทุกคนคิดว่ามีสูตรปะแบบอ่าเข้าเซิร์ฟพัทได้เลยอ่ะแบบไม่ต้องเติมเซิร์ฟพัทมันน่าไม่น่าจะไม่มีหรอกเนาะคิดว่าเนาะแล้วแล้วพี่ก็เจอสักทีมาดิ เจอสักที เอ้าไอ้เชี่ยมันรู้มากว่ะเอาง่ายๆนะเมื่อกี้นะคือพี่ไม่เอากะแบบมันตุยนะมันคือแผนครับคือพี่จะให้มันไปเอาของก่อนนะครับเพื่อให้มาแก้แค้นพี่อะไรประมาณนี้นี่ไงตามสูตรเลยคุณดูตามสูตรเลยมามีกันสองคนเลยปะน่ะมันกำลังขึ้นไปอ้าวเรียบร้อยแตกสองมันเหมือนแบบให้เพื่อนมันนั่งกลับมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอ้โห เป็นไงความคิดพี่โคตรเหลี่ยมโคตรฉลาดเอ้ยไอ้นี่มีของวะเออบ้านหลังนี้แปลกๆว่ะคุณดูแต่พี่ไม่อยากเข้าไปว่ะมันเสียเปรียบเว้ยถ้าเราเข้าไปอ่ะคนดูเข้าใจไหม ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนี่ยแต่พี่คิดว่าน่าจะมีว่ะ ไม่เอาว่ะไม่เสี่ยงของคนดูไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงหาดีกว่า เอ้ยมันมาแล้วคุณดูมันมาแล้วอุ้ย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  ไม่รู้รอบนี้ไม่มีของหรือเปล่าคุณดูอุ้ยเจ็บมากเจ็บมากแต่เก็บอาการอันนี้คือเหมือนเหมือนกันครับสูตรเดิมเลยคือให้มันไม่เอาของก่อนครับทุกคนไม่เอากะแบบมันตุยเป็นไงฉลาดปะ เอ้ยอุ้ยมันมาแล้วชิบหายแล้วสวยแล้วคุณดูตีงูต้องตีให้ตายว่ะไม่งั้นมันกลับมาวักต่อนะครับทุกคน หนีก่อนทุกคนเดี๋ยวตั้งหลักก่อน
Later.
เหมือนพี่ได้ยินเสียง snipe ว่ะหรือว่า อาร์ พี จี วะเสียงคล้ายๆกันเลย นี่ไงทุกคนเอาไอ้ snipe หรือ อาร์ พี จี วะเฮ้ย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  มันคนละพวกกันเหรอวะ เฮ้ยเอางี้อุ้ยเอาอีกใครอีกคันหนึ่งเนี่ยโอ้โหมีค้อนด้วยแม่งเล่นอาวุธประชิดคนดูมีค้อนปอน โอ้ยโอ้ยอ่าไอ้นี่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 มี snipe แม่งหนีเข้าก่อนปะมันรู้แล้วว่าเรามีอ่า เอ็ม พี คนดูไอ้นี่แม่งตามไม่เลิกเลยวะไอ้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยรถมันเป็นอะไรวะโอ้ยรถมันเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ย ไอ้ชิ้นนี่แม่งอ้าแตก แม่งจะมามั่วไงคิดว่าจะเอาค้อนมาทุบพี่หรือไงวะโอ้โห
เมืองนี้
โอ้โหเอ้ยเฮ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 ้ยไอ้นี่แม่งวิ่งมาสุ่มสี่สุ่มห้า สุ่มสี่สุ่มห้าเรียบร้อยสุ่มสี่สุ่มห้าน้องอย่าวิ่งแบบนั้นโอ้โห snipe ลูกซองโอ้โหเต็มเลยของม่วงในกระเป๋าเต็มอ่ะเต็มอ่ะ
โปรโปร
ไม่โปรครับน้องพี่โหดขนาดนี้บอกโปรโอ้โหฝีมือนั่นๆน่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปเก็บของก่อนวันในบ้านนะคุณดูเดี๋ยวว่าจะเก็บของม่วงให้หมดอุ้ยไอ้เชี่ยมันมาแล้วคุณดูไอ้เชี่ยมันบ้าคลั่งมันบ้าคลั่ง
ไปเอา
มันบ้าคลั่งมันหมู มันเหมือนหมูป่าคุณดูมันบ้าคลั่งแล้ว
เล่น
พี่ว่าในเซิร์ฟเนี่ยแม่งต้องเป็นทีมกันแน่ๆเลยวะสาระเลยนะ
ห้าห้าเจ็ด
เฮ้ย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 
ศูนย์ศูนย์
เฮ้ยนี่ไงใส่ชุดเหมือนกันเลยไอเวรและกูกูซวยแล้ว
เจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์
มันมีกี่คนวะเนี่ยในเซิร์ฟเฮ้ยลูกซองซองซองทอง นี่เสียงทองทองมาฉึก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 อะซองทองไปดิเพื่อนก็ไปบุกดิคนในเกมไปดิเนี่ยมันมาแล้วน่ะไอ้ที่หนักพี่จะมาให้น้องไปดิ
แตก
เออมีซองทองน่ะเองมีตั้งสองคน
ตัวสีไอแดงเอ้ย
ไม่เอาอะเฮียผมไม่อยากรีตัวเว้ยมันเสียศักดิ์ศรีอุ้ย
ห้าสอง
อุ้ยมามาแล้วมากันแล้วมากันแล้วเออแต่ศักดิ์ศรีกินไม่ได้อะรีมากูกลัวตกว่ะ หาเจอดี หาเจอดีหาเจอดี โอ้โหกูเกิดตรงนี้พอดีเลยเฮ้ยลูกซองเสียงลูกซองอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันนั่นลูกซองกันแล้วคุณดู เอาแล้วเอาแล้วกูเอาแน่กูเอาแน่กูเอาแน่ของกูเยอะในตัวด้วยกูวัดเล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 ยมาดิกูวัดเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ยมาแตกมันแตกหมดเลย กูมาแล้วกูมาแล้วมันอยู่ไหนวะหาไม่เจอคนดู อยู่ไหนวะเอาเจออุ้ยไอ้ใครมาน่ะโอ้ยกูเอาของก่อนอุ้ยกูเอาของก่อนกูเอาของก่อนอุ้ยไม่มาแล้วก็เต็มเลยเหมือนกูหนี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 อุ้ยซองทองมาคุณดูแล้วซองทองมาอุ้ยซองม่วงด้วยอย่างอิ่มอ่ะอิ่มจัดตอนนี้อิ่มจัดคุณดูอิ่มแบบฟูๆอ่ะอุ้ยเอาเอากูเป็นไรเนี่ยใครมันปลูกต้นไม้แถวนี้ว่ากูโล่งหมดแล้วกูหนีก่อนกูหนีก่อนไป safe zone ไปร้านจำนำดีกว่าคนดูร้านจำนำ safe zone หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนกลัวกลัวอุ้ยของมันโคตรเยอะในตัวมีเกือบเกือบสิบอันอ่ะเยอะมากไม่ถึงสิบอันหรอกแต่ก็
อิ่มแท้
เอออิ่มจริงครับคนดูอิ่มจริง แอบก่อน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  เก็บของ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 โอ้ยอย่างเยอะกระสุนกูก็เต็มโอ้โห
โลกคาร่า แลกสองของ
ของก็เต็มคนดู เยอะมากเยอะมากคือแบบเยอะมากในตัวเยอะเยอะมากๆเลยอะตอนนี้เยอะมากๆอะ
เอเค สี่ห้าสอง ไม่ใช่
เวลาลืมเก็บสนายว่ะคนดูโอ้โหแล้วมีมีสิบเจ็ดขวดเยอะเยอะจัดเยอะจัดตอนนี้คือแบบฟูอ่ะอุ้ยมันมาได้ไงวะเอ้ยคนใน stream เนี่ยมันมาได้ไงเนี่ยมันตามมาได้ไงวะไอ้คนใน stream ชัวร์เอ้ยแต่พี่ไหวนะเว้ยแต่พี่ไหวกับพวกมันมากตอนเนี้ยพี่ไหวมันจัดอะเออมันแก้ชัวร์แต่พี่ไหวนะเว้ยเอาป้านายหนึ่งหนึ่งเป้าข้างนอกเป้าแบบไม่ลุมอะเอาป้าหนึ่งหนึ่งเป้ากล้าเปล่าออกไปดิออกไปดิกล้าเปล่าเฮ้ยพี่จะขึ้นรถพี่จะขึ้นรถหนีเลย กูหนีก่อน
บิดเลย
เอารถกูติดเฮ้ยรถกูติดเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยรถกูติดเฮ้ยรถกูติดไอ้เวรเอ้ยใครมันไม่เป็นไรวะรถพี่รถติดได้ไงวะเชื่อเกือบตุยแล้วกูเอาจริงๆนะพี่ไหวนะเว้ยแต่ไม่รู้ว่าไอ้อีกตัวหนึ่งอ่ะมันดักอยู่ข้างบนตึกหรือเปล่านะคนดูพี่ไม่รู้ว่ามันดักหรือเปล่าเว้ยแต่ถ้าตัวตัวพี่ไหวแน่นอนอ่ะ
ระวังตัวบนหลังคา
ใช่ใช่คิดเหมือนพี่เลยมันมันมีมันมีดักแน่นอนเว้ย
ระวังตัวข้างบน
นี่ไงมันมาเนี่ยโอ้ดีนะไม่ออกไปกูว่าแล้วเซ็ตกูดีโอ้โห เอ็ม พี ห้า ทั้งสองตัว
ตาย
เอาแล้วใครอีกคนหนึ่งมาเนี่ยไอ้เสื้อดำเนี่ยเอ้าแก๊งใครอีกเนี่ยเยอะว่ะเซิร์ฟนี้
ก็เลย เลย
มึงใครอีกเนี่ยน้องเอ้ยตัวมันติดอืมเยอะเอ้ยบอกมาแล้วบอกมาแล้วกูอยากหิวว่ะกูอยากเอามันว่ะมามาดิ อ่าได้ได้เจอกู กูเจ็บเจ็บมากมันเจ็บมากไอ้เหี้ยนี่หนี
โดนโปรพี่
เอาง่ายพี่กลัวว่ะมันมีตั้งสองตัว เอ็ม พี ห้า สองตัวอีกตัวหนึ่งไม่รู้มันเล่นปืนอะไรอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะเอาวะสู้ๆไปเลยว่ะคนดูไม่ใช่แบบหมาจนต่อเว้ยสู้ไปเลยกูไปละกูกินยา
ผมเอาโปร
กลัวเลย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 มาดิออกมาดิมาดิ มาดิ
ผมเข้าไม่ได้พี่
ไม่ได้เก่งเลยนี่หว่า ไม่ไม่ได้เก่งเลยเว้ยเอาใครเนี่ยเอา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  เอา เอากูตายไอ้เฮียเสื้อดำกูว่าแล้วแม่งเล่นอะไรแบบนี้อีกแล้วโอ้เล่นหมากรอบกาดโอ้ยถ้าไอ้นั่นไม่มาหาพี่นะพี่ได้หมดเลยเมื่อกี้เนี้ยโอ้เสียดายว่ะแต่ไม่เป็นไรคนดูก็สนุกสุดกันไปครับทุกคนไปเอาของต่อครับมี เอ็ม พี ห้า อยู่เสียดายกระสุนว่ะเมื่อกี้กระสุนเยอะอยู่อะในตัวไม่รู้กระสุนพอหรือเปล่าวะคนดูเดี๋ยวพี่เอาปืนไปใส่
โดน
skin มันหนึ่งเยสยังไงให้มันดูเท่ๆโกโก้พี่ย้ายเซิร์ฟแล้วเซิร์ฟนั้นมันมีหมารอบกัดแต่ตัวเสื้อสีดำอะพี่เสียใจพี่เลยย้ายเซิร์ฟเนี่ยอันนี้แก๊งไหนไม่รู้เนี่ยอีกเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยไม่รู้มีของหรือเปล่าแต่มันมีแก๊งสีดำมันมีน่าจะมีประมาณสาม สามคนอะในตัวตอนนี้คือมันรอดักพี่ออกไปเว้ยตอนนี้แต่พี่ไม่ออกไปไงพี่ฉลาดไม่รู้ว่ามีของอะไรเนี่ยแต่ไอเนี่ยมันน่าจะมีของอุ้ยเฮีย เอ เค มันมี เอ เค คุณดูแม่งแอคทำเป็นแอคกูก็มีเหมือนกันแหละแต่กูมี เอ พี ห้า แต่ เอ เค มันมันแรงนะ damage แรงมาก เอ็ม พี ห้า ประมาณ damage ยี่สิบ เอ เค น่าจะสี่สิบหรือเปล่ายิง สองสาม ทีแตกนะ เอ็ม พี ห้า ห้าทีหรือเปล่าคุณดูถ้าเราแบบจังๆอ่ะเราอาจจะแพ้ว่ะแต่ถ้าเราเล่นหมากรอบกลับอ่ะได้อยู่คนดู เอ เค แต่มันไม่น่าออกมาหรอกมันกลัวแต่อย่าลืมนะทุกคนเซิร์ฟมัน ping นะเว้ยเฮ้ยใครเชิญแก๊งไม่รู้ว่าคนดูเอ้ยมันรู้ได้ไงว่าเป็นพี่เหรอเอาคนดูเหรอเอ้ยเดี๋ยวพี่เข้าเข้าแก๊งอย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะเราต้องเอามันให้ได้ว่ะคนดู เอ เค อุ้ยเมงใส่กันแล้วเมงใส่กันแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูเจ็บมากไอ้แก๊งสีดำเจ็บมากน้องเจ็บมากเอ้ยไอ้เหี้ยใครวะ มันเจ็บมากน้อง โอ้เจ็บเจ็บไปดิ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  ฮะ
อา
กูโดนอะไรอ่ะโปปะเนี่ยเฮ้ยเป็นคมจัง
อะไรได้บ้าง
ทุกคนคิดว่ามันโปรหรือว่าพี่โง่วะคนดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแต่พี่ว่ามันโปรอ่ะมันแม่นเกินอะไรอ่ะเหมือนพกด้วยมั้งน่ะอุ้ยเสียดายว่ะ เอ เค แม่งเล่นตึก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 เลยอ่ะอุ้ยอยากได้ว่ะ
แตกเอาบา
เอ เค กูแค้นกูแค้นมึงแต่ก็ยังว่าคนดูเซิร์ฟมันหน่วงเว้ยเอาแล้วใครอีกคนแล้วใครวะเนี่ยมันออกไปเนี่ย
ไหว โดน
เซิร์ฟมันแค่หน่วงเฉยๆเว้ยคนดูไม่เป็นไรเอา
ห้า
เอ็ม พี ห้า ต่อเว้ย
เอเค
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ล็อกคาโปร
เออแต่มันเหมือนโปรจริงครับมันเหมือนโปรจริงคนดูพี่ไม่ได้อ้างนะแต่มันเหมือนโปรจริงเมื่อกี้นะเซิร์ฟเมื่อกี้นะ เอ็ม พี อะกระสุนมันหมดเร็วมากครับคนดูมันมันรัวตึ๊ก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 แป๊บเดียวกระสุนหมดแต่มันดีครับทุกคนกระสุนมันราคาถูกดีตอนนี้พี่รอดักอยู่เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่มันจะเข้าร้านปืนคนดู โอ้โหอีกทีเดียวแม่งวิ่งเร็วเกินมันเร็วเกินเข้าเร็วเกินกูเสียใจว่ะ กูบั่นไส้กับมันว่ะไอ้ใครวะเนี่ยไอ้วุรุษคันเหลืองเนี่ยมันมาหาเราเลย ไอ้นี่แก๊งระเบิดไฟนี่ว่ะมานี่ดิลงมา ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่โอ้ยได้กระสุนก็ยังดีว่ะ แหมจะมาทิ้งระเบิดบอม แต่เนี่ยแม่งทรงเหมือนเหมือนโปรเลยว่ะดูมันการแต่งตัวดิอันนี้พี่ดูแค่ภายนอกก็รู้ว่าเนี่ยแม่งเหมือนโปรว่ะเหมือนปะ ทุกคนว่ามันเหมือนปะ
แม่พระ
ไม่น่ากลัวนะเว้ยทรงเนี้ยไอ้ทรงเนี้ยน่ากลัวมากไม่รู้เป็นโปรหรือเปล่าเนี่ยทางที่ดีย้ายเซิร์ฟดีกว่าครับคนดูถ้าเราไม่แน่ใจอ่ะพี่กลัวจริงเว้ยพี่ย้ายเซิร์ฟดีกว่าเดี๋ยวนี้มันมันเยอะจังวะโปรอ่ะเซิร์ฟพัทเยอะมากเยอะมากๆเลยอ่ะโปรไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันมันมาได้ไงวะมันไม่กลัวแบบอ่าเสียฟรีมั้งเลยเหรอวะนอกรหัสอ่ะหรือว่าเงินอ่ะอ้าวแล้วใครมาเข้ามาพอดีเนี่ยกูรอเลยมันมีของชัวร์มันมีของชัวร์ มันมีของชัวร์ มีไหมนะโอ้โหไม่ไม่พกกันเลยเหรอวะเซิร์ฟพาร์ทเนี่ยโอ้
ขอ
ส่วนมากอะพี่ชอบเล่นเซิร์ฟน้อยๆเว้ยเพราะมันแบบถ้าเซิร์ฟประมาณสิบกว่าคนอะคือมันเป็นแก๊งแน่นอนถ้าประมาณห้าหรือสี่คนอะมันส่วนมากมันเล่นแบบคนเดียวโซโล่อะไรประมาณนี้เออเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยคนดูน้อยอยู่น้อยอยู่ได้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 อยู่เอ้ยมันมีตัวเก็บ airdrop ว่ะคนดูมันมีของหรือเปล่าวะพี่ว่ามีของว่ะ airdrop คูณห้าด้วย อุ้ยไม่ฉลาดว่ะมันมันลงเอ้ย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  มันโลกอยู่นะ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 มันทีนี้บีบแต่บีบแต่พวกการพวกการ <laughs> เรียบไหม รอกันดิทุกคนใจเย็นดิเราต้องใจเย็นใจเย็น
มีเม็ดทองแบบเยอะ
โอ้แตกโอ้ยไอ้เหี้ยระเบิดโอ้ย มันเล่นระเบิดเลยเหรอวะเรียบร้อยอุ้ยมีของน้ำยาม่วงก็ยังดีว่ะคนดู เอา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 อันนี้มันปาระเบิดเอา เอาปาระเบิดเหรอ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 อยู่ดีก็ได้ของฟรีเฉยเลยเอา มาให้ได้กินฟรีๆชิวๆเฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาอีกอะเอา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  เอามาเติมไปทีนี้เอาโอ้ยยังไม่เอาสไนกูไปหรือว่าลูกลูกซองมาเอ้ยโหแม่ง อู้ถ้าแม่งมาแบบมาเช้าวันนี้พี่ได้หมดเลยของอ่ะส่วนมากเซิร์ฟพาร์ทของอ่าคนเล่นของเยอะนะพวกของม่วงของทองเพราะมันไม่ค่อยมีมีมีโปรเว้ยเขาเลยกล้าเอาแบบของมาเล่นนะถ้าเซิร์ฟทั่วไปเขาไม่เอาออกมาหรอกเนี่ยเซิร์ฟน้อยๆมันสนุกเว้ยคนดูไม่รู้เป็นแก๊งกันหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่ใช่แก๊งเป็นโซโล่กันหมดสามคนนะโคตรสนุกทำไมนี่มันแต่งตัวเหมือนทรงโปรวะหรือว่ามันได้วะ
วิ่งแปลกแปลก
เฮ้ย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 น่ากลัวว่ะ
โปรหรือเปล่า
ไม่รู้น้องพี่ก็กลัวเหมือนกันอะ
แปลกวิ่งไวแต่ไม่มีน้ำ
โอ้กูไม่ลงหรอกไม่มีน้ำยาก็ไม่ลงหรอกโอ้โหแล้วคนเต็มเลยในร้านเยอะมาก
โอ
โอ้โห
เดียเดียไม่ล็อก
เรารอจังหวะแบบชุลมุนวะแล้วเราค่อยไปยัดให้หมดเลยของอะ
ไม่โปร
Day three.
ที่มันออกมาแล้วทุกคนพี่ตามมาเมื่อกี้นี้ครับอุ้ยไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ในบ้านคนดูมันอยู่ในบ้านมันใส่กันเลยมันใส่กันเลยมันใส่เลยเรียบร้อยไอ้นี่ไง อุ้ยของทองนี่ไงที่ของทองไอ้พี่เฮ้ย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 นี่พวกเฮ้ยกูโดนกูโดนเฮ้ยเก็บเก็บเก็บของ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 เฮ้ยของกูเต็มกูโลกกูโลกกูโลกของกูเต็มน้องของกูเต็มเออโอ้ไม่มีโอเคหมดแล้วมั้งโอเคของหมดแล้วเอาง่ายถ้าเราแบบอยู่ในบ้านนะเราต้องไปตุยตรงที่ข้างข้างตู้เฮ้ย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 มันอ้วนน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชื่อมันข้างอะไรวะน่ะพี่ว่านะเราต้องขยายคลังว่ะคลังแม่งน้อยเกินแป๊บเดียวมันเต็มแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ว่าคนดูเนี่ยเดี๋ยวเล่นกูเซ็ตหยอกกูแล้วมาคนดูมาเลยปะ
ไฟโดด เอามา เอา
เฮ้ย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 เอาใครใครเอาใครกูน่ะโอ้แม่งดักกันโอ้กูแต่ขอขอโทษอีกแล้วเอพีกู
รี ออก
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะได้ทุกคนตีนออกมาดิวะไอ้ไก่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 ออกมาดิไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่
เอามัน
เฮ้ยเอาเอาเอาใครอีกเนี่ยเอาเอาเอาไอ้นี่ทะลึ่งบ้องมาผิดเลนนะมาผิดเลนนะ เอ้าไอ้เชี่ยมันมีของขอโทษครับพี่ขอความขอโทษขอโทษขอโทษน้องเอ้ยขอโทษดิเอ้ยเอ้ยมาดิเหมือนกูอะเหมือนกูกลัวมึงอะมึงมาดิมึงลงมา ซัดเต็มแม็กไม่โดนเลยครับโอ้ยชิบหายแล้วอูรุตมาไออูรุตแม่งมีสองตัวกูหนีดิรออะไรอะน้องเยอะขนาดนั้นกูหนีดีครับเราต้องได้ฉลาดด้วยคนดูรอมันมาที่แคบอะ อ่านี่ดักได้นะฉลาดนะ โอ้โหเจ็บมากอีกทีเดียวหนีอ่ะหนียันหมากูว่าหนีแน่กูว่าหนีแน่มึงล่ากูใช่ไหมกลับไปกูล่ามึงบ้างมึงมานี่มึงมานี่มึงหนีไปไหน มึงหนีไปไหนมึงมานี่มึงล่ากูนะกูล่ามึงคืนมานี่มานี่โอ้หนีเขา safe zone อีกแล้วเบื่อว่ะโอ้เบื่อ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  เอาแล้วใครอีกเนี่ยเอาเอาเอาชนกูอีกเอามึงใครเนี่ยมึงมานี่ดิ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  มีของมั้ยเนี่ย มังอ่านมาชนรถแม่โอ้โหไม่มีของกูไปแหละโอ้เสียเวลาจัดเหี้ยละน้องมันลากู ตอนนี้มันลากูแล้ว
ดา
เฮ้ยใจเย็นดิโอ้แม่งมันก็เต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งหนักหน้าอีกเลยเอ้ยใจเย็นดิเว้ยโง่กูกูรอดกูรอดมาดิมึงตามกูจังมึงตามกูจังเลยมึงตามกูจังเลยมึงมานี่ แล้วของรถไม่ดิมึงตามกูจังเลยมึงมานี่ดิตามกูจังโอ้โหฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยเยอะจังวะเฮ้ยพวกมึงเยอะจังอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยโอ้โหแม่งห้าหกคนเลยเอาไอ้นี่มันขึ้นมายังไงเนี่ยเฮ้ยเอา
เอามัน
เอา มึงใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอาเอาอีกทีเดียวมึงแตกนะอีกทีเดียวมึงแตกนะถ้ามึงไม่หนีไปมึงโดนนั่นแหละ แม่งหนีกูไม่หยุดเลยอ๋อกูหนีจบไอ้มันขึ้นมาได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยมันไอ้ฉลาดนะเอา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 มึงแตกนะเอากูบอกก่อนเอาเรียบร้อยแตก
ตาย
<laughs> แตกไปดีแตกไปดีคือรถกูเหรอเอ้าอะไรกูบดอีก
มัน
เมื่อกี้เนี่ยของแม่งตกกันเต็มเลยถ้าไอ้พวกเนี้ยแม่งไม่มาพี่เอาหมดเลยของอ่ะแม่งตามกันเต็มเลยเนี่ยใครไม่รู้เนี่ยคนดูหรือเปล่าว่าไม่รู้เนี่ยมันจอยมันกันได้ไงวะงงย้ายเซิร์ฟดีกว่าโดนลุมไม่ไหวหรอกเป็นแก๊งอ่ะใครจะไหวพี่เล่นโซโล่เว้ยเป็นแก๊งสามสี่คนไม่ไหวหรอกถ้าสองหนึ่งอะไหวอยู่ย่อยไอ้ปาแจก่อนเมื่อกี้แม่งเอา เอาปาแจมาตีหัวพี่เว้ยปาแจอะเดี๋ยวเราไปเก็บของกันคนดูหรือว่ากระสุนมันเยอะเกินปะหรือว่าของมันเยอะเกินไม่รู้ว่าในในกระเป๋าพี่มันเอ้ยใครวะเนี่ยเอาเอามึงมายังไงเนี่ยเอามึงใครเนี่ย มึงมาได้ไงเนี่ยใครเนี่ยโอ้ยวิ่งไปจังวะ ไม่ไม่ไม่โปรใช่ไหมกูกลัวตอนเนี้ย กูโลกหมดแล้วตอนเนี้ยกูใส่เลยแล้วกันโปรไม่โปรกูใส่เลยแล้วกันนะ มึงมามึงออกมาเออแม่งหนีนี่ว่าหนีเข้าไปกูแตกดีไม่เข้าบ้านหรอกแม่งดักบ้านได้เว้ยไม่เอาอ่ะเล่นแบบที่โล่งดีกว่าเราได้เปรียบเว้ยเราปืนกลด้วยคนดูจำไว้ถ้าลูกซองต้องเล่นในบ้านถ้าปืนกลต้องเล่นนอกบ้านนะคนดูถึงจะได้เปรียบมาดิมาดิอ่าหัวได้มาดิโปรเหรอมึงโปรปะเนี่ยไม่รู้เป็นโปรหรอกไม่น่าโปรหรอกมั้งคนดูโอเค หวานเจี๊ยบโมเยลลูกซองแบบฟรีๆแล้วใครไปล้อหลอกจอดตรงไหนวะน่ะอูรุตอะเห็นไหมเห็นปะอุ้ยสไนเหรอลูกซองวะยิงไกลยังวะ ไอ้นั่นหรือเปล่าวะที่มันตุยแล้วมันแบบมันจะมาแก้แค้นเราหรือเปล่าวะ ไอ้อูรุตคนนั้นน่ะใครวะ
ออกเลย
ว่ามันไม่น่าไม่น่ามีฝีมือหรอกพี่เอาเลยแล้วกันไม่กลัวหรอกวัดเลยกูวัดเลยกูวัดเลยกูวัดเลย มาดิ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  มาดิมึงมาวะ มาวะมึงมาวะมาวะ มึงมาวะโอ้ฮะมึงกระโดดบีไปแล้วเลยเหรอโอ้ยโอ้กูแตก ไอ้เหี้ยเหมือนคนป่าเลยว่ะเหี้ยกูแตกกูแพ้ไปได้ไงวะไปซื้อน้ำยาดีกว่าวะคนดูไอ้เสียดายวะไอ้นั่นมันโหดอยู่นะ เอ้ามึงใครเนี่ยมันเอ้ามันนี่ว่ะมันเป็นไรวะ เอ้ยเป็นไรวะน้อง
เอเคอ่ะพี่
ไม่คุยด้วยละ
เอ้ามีคนคมมาเองอีกเหรอวะน้องสมควรนะมึงอะ <laughs> สมควรมึงอะไอ้นี่ก็คมเหมือนกันนะแต่มันแพ้ได้ไงวะแพ้เอเคเหรอไอ้เหี้ยแสดงว่ามันมันมันน่าจะมีฝีมือระดับหนึ่งนะอีกคนหนึ่งอะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยผมไม่เกี่ยวครับพี่นั่นเลยผมไม่เกี่ยวไอ้นั่นเลยเองไม่ไหวได้ไงวะน้องฮะเองไม่ไหวได้ไงมันโหดเหรอ
ลิง มา
ไม่ไหวหรอกมันมันมันโหด
เองก็ เอ็ม พี เป็นไงกับมันดี เอ็ม พี พี่ที่เองได้ไปอะ
เอเคมันแรงอ่ะไม่มี
เอ้าก็เองได้ไปบิกินเนี่ยพี่เอที่เองยิงพี่ไปบิกินได้ไง
ไม่มี
เอางี้เราสองคนไม่ต้องยิงกันโอเคไหมลุมมันโอเคไหมอุ้ยให้แม่งไปสู้กันสองคนอะ ใครแตกกูเก็บของแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยความคิดกูดีว่ะน้องเฮ้ยเฮ้ยมันใส่กันแล้ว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 เฮ้ยเอ็งบวกเลยน้องเอ็งไหวเชื่อพี่ดิเอ็งไหวเว้ยไปดิไหวไหวไหว
เข้า
เออสวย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 เดี๋ยวเจอกูซ้ำแน่แหละกูเจอกูซ้ำแน่แหละใครเก็บของกูซ้ำแน่แหละ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันคมว่ะ เฮ้ย คมจัดฮัลโหลน้องมาเก็บดิมาเก็บของมาเก็บของดิมาเก็บของดิเก็บของเลยเก็บของเลยพี่พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเอาเลย เรียบร้อยเสร็จกู <laughs> หวาดเจี๊ยบเยล เฮ้ยเอาเราสองคนลุมมาเลยปะอันนี้อันนี้ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่ไม่เหลี่ยมแล้วไม่เหลี่ยมแล้วเอาเปล่าไปชวนเข้าแก๊งเอาเปล่า
ตะกี้สองสองม่วงอ่ะตะกี้สองม่วงอ่ะ
เล่นด้วยครับพี่
อะไรพี่ไม่ได้เก็บพี่ไม่ได้เก็บเลย
ใช่หรอ
เออไม่ได้เก็บ
สงสัยจ้าฟ้าสงสัย
ไม่ <laughs> ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
เฮ้ยมันมาแล้ว
มันหลอกปะวะไม่เห็นได้ยินเสียงเลยมันหลอกกูบอกเนี่ยอ๋อของมาแล้วลูกซองเอ้ยมันมันจอดข้างหลังวะอุรุตอุรุตจอดข้างหลัง
เฮีย
แต่พี่คิดว่ามันเหมือนมันโปรอะแม่งวิ่งเร็วแปลกๆนะเว้ยไอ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 มาแต่งอะไม่ใช่ไออุรุตนะไอเหี้ยกูก็กลัวไอเหี้ยนี่เหลี่ยมมันเหลี่ยมปะวะไม่เหลี่ยมหรอกเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วน้องข้างหลังข้างหลังบ้านพี่ได้ยินได้เห็นปะเห็นปะใช่ ไอเหี้ยพี่บอกเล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 ยบอกเลยกูบอกเลย กูบอกเลยฮะ มึงไม่พลาดเลยเหรอยิงกูเต็มๆเลยเหรอเฮ้ยคนดู มันยัดตัวเต็มๆเลยคือโปรมันสามารถล็อกหัวล็อกตัวได้ไหมแต่พี่คิดว่ามันต้องมีแบบมันมันมันต้องแบบพลาดบ้างนี่ทำไมอันนี้ไม่พลาดเลยวะเข้าตัวเต็มๆเลยไม่ได้อ้างอันนี้ไม่ได้อ้างคนดูเอ้าเอ็งแพ้กันนะน้อง
สาม อัก ครับ
เหี้ยมันมันโปรหรือเปล่าวะ
ขอวิธีฟาร์มเงิน
ทำไมอะ
โปรหรือเปล่า
ทำไมอะ
เอาตัวผมเม็ดเดียวอ่ะ
ใช่เหรอแป๊บเดียวเลยเหรอ
เออผมวิ่งกระโดดกระโดดอะมันยิงโดนอ่ะ
เออเฮียเหมือนพี่เลยพี่มันเข้าตัวเต็มเลยมันเข้าตัวเลย
เฮ้ยกระสุนมันกระสุนมันกระสุนมันเอียงอ่ะ
เอาง่าย เอ เค มันดีดนะเว้ยถ้าแบบไม่นิ่งจริงๆมันยิงยากมากเลย เอ เค ทุกคนอันนี้แบบสาระเลยไอ้ชิบมันโปรจริงไม่ได้อ้างเลยไอ้นั่นยังบอกว่ามันโปรเลย มันบอกว่าฮะผมโปรอะไรอ่ะยิงโดนสองนัดตายนะ เอ เค มันแรงขนาดนั้นจริงเว้ยแต่มันมันแบบมันตรงเกินอ่ะมันเข้าตัวสองนัดเลยอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
หน่อยครับ
มันไม่พลาดมากเลยเหรอวะอันนี้พี่ไม่ได้ว่าเลยนะแต่ทรงแม่งได้จัดเลยตัวเบคอนอ่ะมันเป็นตัวเบคอนด้วยนะเว้ย
เข้าตัวผมเม็ดเดียว
พี่ว่าเราต้องแบบท้ามันหนึ่งหนึ่งว่ะแล้วก็เอาลูกซองยัดกันมาเลยสู้กับลูกซองไปเลยเราจะได้ดูด้วยว่ามันโกงหรือไม่โกงหรือว่ามันโปรหรือไม่โปรคนดูมันดูง่ายมันบอกว่ามันเล่น iPad ยิงยากว่ะอันนี้คือมันไม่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 สู้กับเราใช่ไหม
iPad มันยิง iPad ยิงโดนกูทุกเม็ด
เฮ้ยพี่ว่ามันมันแปลกๆแล้วมันไม่กล้าหนึ่งหนึ่งว่ะมันกลัวแบบเราจับพิรุธหรือเปล่า
เอ เค มันยิงยิงโดนผมทุกเม็ดเลย มันไม่ยิงกระกระสุนมันไม่เข้าด้านหลังเลย
เอ เค มันดีดจริงๆนะเว้ยมันต้องแบบพลาดบ้างดิแม่งแบบเข้าตัวทุกเม็ดจริงๆอันเนี้ยไม่ได้อ้างด้วย
ไม่รู้มันยิงโดนทุกเม็ดอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวสร้างแก๊งแล้วก็ไปลุมมันเลยยำมันเลยจบๆเออได้รู้ด้วยเออใช่ยำมันเลยมันบอกว่าปลูกผักช้ามีวิธีไหมมันเล่นซื้อใส่ว่ะมันเล่นแบบซื้อใส่ว่ะมันมาตกปลาว่ะไม่ไม่ไม่พกของหรอกนี่ไงทีเดียวพอไม่ไม่พกของหรอกไอเนี่ยเรียบร้อยไม่พกมันรู้เป็นเริ่มรู้แล้วว่ะรู้ว่ามันดู
ได้ได้รู้ไหมพี่ ร้อยตัว
stream พี่อยู่ว่ะตอนเนี้ยมันจะสังเกตพี่ได้แล้วเนี่ย
มันรู้มันรู้
รอไลฟ์แน่เลย
มัน
ขอตกปลาเก็บเวลเถอะเอ้ยดูเขียนดูซื้อใส่จ้า
มีน้ำยาวิ่งใช่เหรอไม่ใช่หรอก ใช่เหรอ ชนชนมันดิ
โบมันสามารถปิดเปิดได้ไหมแบบความเร็วอ่ะคนดูไม่แน่ใจว่ะเอาคาร้านเลยคาร้านเลยคาร้านเลยเดี๋ยวพี่จัดเองเองดูข้างนอก เรียบร้อย สวย step จัดไม่น่ามีของหรอกมันเล่นแบบเหมือนมันรู้อ่ะคนใน stream หรือเปล่าวะเฮ้ยมันล่อเราลงไปข้างในในท่อว่ะเฮ้ยมันมันล่อไปว่ะเอาไงดีวะเอาวะเอาปะไอ้เหี้ยเราเอาวะ
ใครเมา ยังไงไม่ได้เงินเยอะ
โอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันมันมันล่อว่ะไม่ใจได้จัด
เออวัดไว้เลยมาดิ
ผลไฟใต้
เอาเร็วดีสองคนไปเลย
ไอแพดไอแพดปะ
ไม่รู้มันบอกไอแพดอะ ฮะไอ้เหี้ยกูโดนได้ไงเต็มหัวเลย เฮ้ยมึงมึงฟุกหรือว่ายังไงวะเฮ้ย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  น้องเอาได้เลยเว้ย
แต่มันเป็นที่เราบอกนะพี่บอกแล้ว
เออกูโดนเต็มหัวเลยเนี่ย มันฟุกวะหรือยังไงวะไม่รู้หรือมันเก่งวะกูหนีก่อนเฮ้ยน้องมันไม่ซ้ำด้วยมันไม่ซ้ำเองด้วย
มาแล้ว
อันนี้จริงจัง
มันไม่ซ้ำเองด้วย มันไม่ซ้ำเองด้วย
บอกแล้วมันยิงสองเม็ด
เออเฮ้ยมันมาแล้ว
ยิง
มันมาแล้วมันมาแล้วกูไปเฮ้ยไม่ดีน้องเฮ้ยช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งช้าน้องเฮ้ยวิ่งก่อนกูได้ไงอ่ะเฮ้ยกูกูกูหนีเฮ้ยถอยรถทามเฮ้ยขึ้นด้วยเฮ้ยมันมาเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยวิ่งไวยังอ่ะ
เฮ้ย นะกูตรวจนะกูตรวจนะ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไวยังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปสับเลยเหรอเฮ้ย
โอ้ยมึงนิ่งๆดิ โดนโดนเอาดิ
สวยเอาดิ
เม็ดเดียว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก็บไปพี่ตัว
สวยสวยสวยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเหมือนอย่างไวอ่ะน้ำยาหนึ่งขวดมันนี่นะพกขวดเดียวแล้วมันไม่พกถุงเลือดด้วยมันคิดว่าเราเอามันเก็บเราแน่เลยสองคนเลยเหรอความเป็นจริงอ่ะมันน่าพกแบบน้ำยาเลือดด้วยแล้วก็น้ำยาวิ่งไวอาจจะเยอะกว่านี้นะเว้ยมันพกแค่ขวดเดียวนี้นะพกขวดเดียวก็จริงแต่มันแบบคล้ายๆแกล้งกินหรือเปล่าแล้วก็สับปืนต่อมันเหมือนแบบมันกินแล้วแล้วก็แบบใช้โปรวิ่งไวหรือเปล่าวะ
โอ้ยเหี้ย ลงไปเม็ดเดียวเมื่อกี้
เฮ้ยมันแต่มันแม่นจัดเลยถ้ามันไม่ใช่โปรมันโคตรแม่นอ่ะแม่งแม่นจัดจัดเลยดูดูดูพี่เขียนยิงสู้ไม่ไหวว่ะโอ้แม่งเล่นเล่นลิ้นจัดอ่ะมันเล่นลิ้นจัดเลยเนี่ยหรือว่าเอา
ห้าสิบ
เอ็ม พี ห้า เล่นเลยวะคนดูฮะ เอ๊ะแต่มันพี่คิดว่ามันโปรว่ะกลัวมันของตกฟรีอ่ะเอาเอาไปเล่นนะเข้าใจไหมคนดู เฮ้ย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 วิ่งไวยังอ่ะเฮ้ยวิ่งไวจัดเลยไอ้คิดดูไงวะโปรมันดูยังไงวะมันแบบบางทีมันงงว่ะมันมีวิ่งไวบางทีก็วิ่งปกติงงเหมือนกันนะคนดู
อย่าวิ่งเปล่า อย่าวิ่งเปล่า ชนชนชน เอ้าเฮ้ยหยุดนิ่งแล้ว นี่ไง
ไม่พกยาวิ่งด้วย
อาจไม่โปร
อย่าวิ่งไม่อย่าวิ่งมันอาจจะหนึ่งขวดหรือเปล่า
มันนี่นะพกมาหนึ่งขวดแล้วมันกินไปแล้วแล้วก็วิ่งมานะไม่ใช่แล้ว
แล้วก็
ซื้อ
มันยังไม่ซื้ออาด้วยซ้ำเนี่ยไม่เขียนนี่ชอบมันเขียนอ่ะผมต้องสโคบยิงตลอดติดหัวบ่อย <laughs> ไอ้เนี่ยมัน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 กวนตีนด้วยมันมันปั่นอ่ะมันมันมันจี้เส้นอ่ะทำแบบซื่อใสอ่ะคุณดูกวนตีนด้วย เอามาดิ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 เอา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 ให้ได้นะ เอาให้ได้เอาให้ได้ สวย
ตู้เซ
ไม่น่าพกของมาหรอกไอเนี่ย ว่าแล้วมันมันเหมือนคนดู stream พี่อะแล้วมันกวนตีนอะแต่มันปั่นนะเว้ยถ้ามันปั่นจริงๆอะมันกวนตีนนะเว้ยหามันต่อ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ย
แบบแนวอะไรครับ
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วว่าแปลกๆแล้วน้องเอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อย่าพี่
ยิงไม่ล้มด้วยลูกซองยิงไม่ล้ม
มาพี่เมื่อกี้
โปรโปร
ฮะ
เฮ้ยชนไม่ล้มเอ้ย
เฮ้ยจะไม่ล้มด้วยมันมันเด้งมา
ชนใหม่ดิพี่
พี่ไลน์ถึงกี่โมง เดินนี้
เฮ้ย เฮ้ย อะไอ้เหี้ยตุ๊กตาล้มลุกเฮ้ยงง
ว้าวป่ะพี่
กูว่าชัดเลยน้องโป ทุกคนคิดว่าไงบ้างวะโปหรือไม่โปคอมเมนต์ได้ครับคนดูส่วนตัวพี่คิดว่ามันโปอะเฮียนึกว่าจะเก่งนะเว้ยมันเล่นแบบมันคมมากอะลูกซอง เอ เค คมมากๆก็ว่าอยู่ทำไมท้าหนึ่งหนึ่งมันไม่เอาเว้ยลูกซองอะมันน่าจะรู้ดีอะว่าพี่โหดนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าอยากให้พี่ทำคลิปอ่าอะไรต่อคอมเมนต์มาบอกได้ครับทุกคนส่วนใครที่หาไอเทมเสริมนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันครับบ๊ายบายทุกคน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี